สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้มากับบรรยากาศยามเช้าคือเก่าแล้วพี่น้อง โอ้ ข้าว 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 พี่น้อง เอ้า พ่อใหญ่แก่ข้าวมาแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> แก่ข้าวมาแล้ว ลูกว่า อัน ยามกบแล้วสิไปแก่ซอยว่าซั่น พ่อใหญ่นำมาก่อนเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้ข้าวเหนียวพี่น้อง เอาอีขาวน้อยไปแก่ <laughs> อีขาวน้อยกลับมาแต่มื้อวาน ทันได้เซาทำงานอยู่ ทันเซาทำงานอยู่ ทันเซาทำงานอยู่ อีขาวน้อย อีขาวเฒ่าน้อย อู้ อันนี้กองข้าวเหนียวพี่น้อง กองข้าวเหนียว กองข้าวเหนียว โอ้ อีกจักรถพ่อสิเบิดกะว่า
ประมาณสองรถ
โอ้ อีกสองรถกะเบิด
แบกบ่ทันแล้วอยู่
โอ้
หกกอง
คือว่าสิแบกแล้วซั่นเมื่อคืนนี่
สิล้าตัวเนาะ
<laughs> เอ้า กันละเพิ่นว่า อัน เอาเงินให้ 200 เอาเงินให้ 200 เมื่อคืนนี่ ผู้แบก รับปากเด้ว่าสิแบกให้มันแล้ว เรื่องแล้วเพิ่นว่าเมื่อคืนเนี่ย <laughs> ก็สิล้าซั่นตัวติ เพิ่นก็เดี๋ยวเบิ่งว่ามันน้อยซั่นตัว แบกไปแบกมาก็สิล้าเนาะพ่อเนาะ เอ้ย ข้าวเหนียวนี่
แบกก็ได้หลายเติบอยู่
แม่น ผู้เฮ็ดนี่ ผู้เฮาเบิ่ง ผู้เฮาเบิ่งกับผู้เฮ็ดมันคนละอย่างเด้พี่น้อง
ยามเว็นมันนั่น
เออ
ค่อยเขาหมดมื้อเนาะ
แม่น คนล่ะ บ่ได้ว่าดอก บ่ได้ว่า ไปยังพ่อ
ไปบ้านยาย
โอ้ คนมา สีมื้อนี้ล่ะพี่น้อง สีมื้อนี้ล่ะ สีมื้อนี้ สีมื้อนี้ ผู้ใดสิมาสีข้าวนำกันมาเด้อ แต่ว่าพี่เล็กว่าสิมาเด้อมื้อนี้ พี่เล็กลาวสิมาเอารอบ ลาวว่าลาวโทรมาเมื่อคืนนี่ อัน ท่านได้โทรบอกแม่เพ็ญอยู่ สิโทรบอกแม่เพ็ญอยู่ เพราะว่าสิสีข้าวแล้ว สิโทรบอกแม่เพ็ญ ว่าลาวว่าคันสีข้าวโทรไปบอกเด้อ ลาวสิมาสีซอย คันบ่มาสีซอยก็สิค่อยค่ากับข้าวว่าซั่นว่า โอ้ย จะแม่นดีฮ้ายซะ <laughs> จะแม่นดีฮ้ายซะ เอ้ย อีขาวเฒ่าทำงานตั้งแต่มาฮอดพี่น้อง <laughs> อีขาวเฒ่า
ไปยังอีก
ไปใส่อีพ่อ อีพ่อ อันแล้วไปเข้าเจ้า
ฮะ
สอง
โอ้ แล้วละตัวสั่น สองอุ้ม โพดแท้ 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 รถเข้าไปได้อยู่แม่นบ่พ่อ
บ่แล้ว
เอาเฮ็ดอันใดซั่นน่ะ
ก็รถไปแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วทาง
โอ้ หม่องใดก็น้ำหลายพี่น้อง หม่องใดก็น้ำหลาย รถ
บ้าเอ้ย มาโพดแท้เนาะแม่เอ้ย โอ้ ข้าวงามอยู่ตัวนี้
ข้าวงาม
โอ้ ข้าวมีแต่เป็นหมากเป็นฮวงดีอยู่ โอ้ย บ่ได้สียากเลย ขูโลนลงเบิดเลย เขามันเต็ม
ยายบางวันไปให้อยู่อั่น ไปให้อยู่อั่นนั่นก็ได้สองสอบแล้วที่มันหล่นน่ะ
โอ้ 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 ว่าเหี่ยวซะนะ <laughs> เหี่ยวซะนะ เหี่ยว เหี่ยว
มันเสีย โอ้ย ได้ ถ้าได้เหี่ยวเอง
โอ้ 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 พอได้อยู่ได้กินเนี่ย ยังอีกจักเที่ยวสองเที่ยวติ
ประมาณสองเที่ยว
จักสองเที่ยว โอ้ ก็สิถ่ารถสี เดี๋ยวไปเฮ็ด
พนักงานลาก่อน
พนักงานลาก่อน โอ้ จ้ะ
บ่ทันได้แบกขึ้นมา มื้อคืนได้เงินไป 200
เด้
ลา
ลา
ให้พนักงานมื้อคืน
ประกันเนี่ยแต่ว่าผมยังไม่เอาแล้ว
โอเค เออ จะได้ก็แล้ว
ประกันเด้อ 200 นี่ให้แล้วนะครับ ครับ ครับ เพิ่นว่า ค่าเครื่องดื่ม ค่าเครื่องซุอย่าง แต่ว่ามื้อคืน
เอา ไปเฮ็ดแนวกินถ่า
ก็เลยว่า
แม่น เฮ็ดแนวกิน เฮ็ดแนวกินถ่า เพิ่นสิมาสีให้
จ้ะ
ไป เอาแล้วติแม่ ขนข้าวลงรถน่ะ
ลงแล้ว
ลงแล้ว
ลงแล้ว ลงแล้ว สิหาอัน
เฮ็ดแนวกินถ่า
เฮ็ดแนวกินถ่า
โอ้
อีกจักรถสองรถก็แล้ว
โอ้ โอ้ ว่าสิเฮ็ดขั่วหยังเกาะ ขั่วบักอึใส่กบ
กบใส่บักอึ
ขั่วบักอึใส่กบ ใส่กบใส่บักอึ โอ้ อันเดียวกัน
กบใหญ่ โอ้ กบใหญ่ กบน้อย บักอึใหญ่ บักอึน้อยนี่
เอาหน่วยนั่นก็ได้นั่นน่ะ
ใช่
นั่นน่ะ มันค่อยบ่ใหญ่นั่นน่ะ
หน่วยนี้ก็บ่ใหญ่
ใช่ โอ้ย มันน้อยโพด
ว่าบ่เอาหน่วยใหญ่เนาะ
เว้ย
ว่าบ่เอาหน่วยใหญ่ก็สิเอาหน่วยบ่ใหญ่ให้ตัว
โอ้ยเนาะ
มันว่าสิขั่วใส่บักบวบ มันบ่คร้านไปหาบักบวบ มีบักอึก็สิขั่วใส่บัก
ป๊าด บักแป้นแม่นพ่อพี่น้องเอ้ย ปลูกมานี่ได้ 3 เดือนครึ่งแล้วนี่
นี่ติ นี่ติ
บ่ หน่วยนี่ นี่ นี่
โอ้ย จะผู้ใดทอดขั่วใส่บักอึเฒ่าเนาะ
ติ
เออ
เอาซั่นบักอึน้อยติ
อึน้อย
เอาหน่วยนั่นก็ได้
บักอึน้อย ธรรมดานี่ล่ะ อึเฒ่าจังใดเนาะ
เอาอึเฒ่าต้มแซ่บนี่
บ่ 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 บ่
เอาหน่วยนี่ซั่นนะ เอา
บักอึน้อยธรรมดานี่ล่ะ ใส่บักอึน้อยธรรมดาเฮานี่ล่ะ
ติ
เออ ใส่ดอกใส่นี่มันนี่
เอาหน่วยนี่ก็ได้ มันค่อยบ่ใหญ่นี่ มันสุกแล้วตัวนี้
มันเฒ่ารุ่น สาธุเนาะ เฒ่าก็รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วตอนนั้น แต่มันคนกับรุ่นโซโซเทเทแล้วตอนนั้น
มัน
บักหยังนี่ บักหยังนี่ บักหยังนี่
โอ้ ป้า บักเขียบใหญ่ มันสุกแล้วติแม่
ตาตีแล้ว บักน้อยนง
ตีนะ เจ้าของใส่แว่นตา มันก็ตีตัว บุ้ย
คือว่าเห็นนิ่งนองเตี้ย
เออ
อันเจ็บ เจ็บบักเขียบไปเมียบ่มน่ะ
เออ
เข้าไปสวนเจ็บเอาเบิด บัดกลับมาฮอดมีแต่บักอึ โอ้ บักอันเขียบอ่อนใส่แว่นตาไปเนาะ
ป้า ผีอีกหน่อยหนึ่ง
อื้อ อดซ้อนเที่ยวเดียวเด้พี่น้อง พ่นหน่อยหนึ่ง อดต้นอยู่
ฮะ
นั่น
เออ แม่น เอาหน่วยนั่นก็ได้แม่
เว้ย มันใหญ่โพด จะว่าจะเอาคือน้อย ธรรมดา
เอา กระซ้ำมีต้มแซ่บ
บ่ บ่ บ่
โอ้
เอ้ย เสียขวารถ
จ้ะล่ะ โอ้ รอหาเบิ่งซั่นน่ะ ป๊าด เครือบักอึ
รอเบิ่งพ่อพี่น้อง รอเบิ่งเทื่อนึงล่ะเมื่อวานนี่
เด้
เอา เอา พอดี เอาหน่วยนี้พอดี
เด้ เอาซั่นน่ะ เอาหน่วยใดก็เอา
จะไปหาบักอึไง นี่ล่ะ
เอาหน่วยใดก็เอา
เราบ่ใส่หลายพร้อมนะ
ก็ไปเอาหน่วยอีแม่ท่วงนั่นก็ได้
หน่วยเดียวพอ
แม่นบ่
เดียวก็โลด เออ มัน เฮากินบ่หลายดอก เพราะว่า
อิ่มเฮาก็เซา
เพราะว่าอันเมนูของอันสีเขาต่างหาก
เด้ โอ้
อันนี้เมนูกิน พวกเขากินธรรมดา เมนูสีเขาอีกต่างหาก
เค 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 ไปซั่นน่ะ ปิดเอา เฮ้ย เฮ้ย คนลาวบักอึ เอ้ย เอ้ย
เอาเดียว
หน่วยเดียวนี่นะ
หน่วยเดียว นี่ก็พอแฮงแล้ว อย่าไป อย่า บ่หนัก บ่หนักเคียง หนัก สิหนัก
โอ้ โตบักฮุ่งไหม ต้นนั้นก็พอต้นนั้นพี่น้องเอ้ย บาดนี้เป็นไดบาดนี้ เอ้ย ว่าพี่น้องเอากินตำบักหุ่งสวย หาแนวกินสีข้าวนะครับพี่น้อง โต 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 เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเฮาคั่วกบให้แม่ยายเภาจักบาทก่อนนะครับ เอามาทางกับไฟพี่แม่ยายเภาก็กำลังสิทำการคั่วพี่น้อง หากินข้าวนำกันครับพี่น้อง กรอบ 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 ฟักแล้วเรียบร้อย อันนี้บักอึ บักอึหน่อยหน่อยบักใหญ่
หน่อยหน่อยบักใหญ่
ผักหอมนะครับ ใส่ผักอีตู่
ตู่นำ ผักหอมนำ
คั่วๆ แซ่บๆ
บ้านๆ เฮานี่แหมพี่น้อง
นะครับ
เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ
กินข้าวแล้วก็สิได้รอรถสี
แม่น รอรถสี เราก็สิเก็บบรรยากาศ
สีข้าวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
สีข้าวเฮาเบิ่ง
อ๋อ มื้อนี้สิมีแขกคนสำคัญมาเยือนในมื้อนี้
แม่นบ่ เว้าสู่พี่น้องฟังแล้ว
แม่น เอ้า คือรถพญายุทธแท้ แต่เก่ารถคันนี้รถพ่อยุทธได้แล่นนี่ พ่อยุทธแท้ได้นี่
แม่น ใส่เนาะเนาะ
คุณพ่อยงยุทธ <laughs> แหม คุณพ่อยงยุทธ
มาแต่โดม
มาแต่โดม มาแต่โดม
มาแต่โดม
เพิ่นมาเอา
มันผ่านนี่ก็ได้ ผ่านพุ่นก็ได้ มาแต่โดม มาแต่โดม
นะครับ พี่น้องเฮากินข้าวนำกันนะ แม่พ่อขัวกบ
โอ้ บ่ได้มาเฮ็ดจนว่า
อันไหน
เก่าบ่หมองเบิด อันใด
ใบไม้ใบไหล
ใบไม้ใบไหล
เต็ม ใบไม้ใบไหลหล่นเต็มอยู่ ตั้งแต่ที่กวาดออกนะครับพี่น้อง เอา ของหยังดอก เอา ขัวแล้วพี่น้อง มาตัวตาตัวตาแล้วบัดนี้ <laughs> พ่อขัวแล้ว หมอใส่เกลือนำ
ง่ายๆ บ่ต้องมากมายก่ายกอง
มาตัวตาดมาลาตาตรวจไปแล้ว
เดี๋ยวบางอย่างกับหมองไปเว้นของบ่ได้อยู่นี่ บ่ได้จับได้ใส่
สิฝุ่นมันล่มยามนี้มันก็ล่มเองสิล่ะ โอ้
บายยังเป็นตะฝุ่น ตะฝุ่น ตะฝุ่น สิขัวซะก่อนตัวนี้
ขัวมันแห้งซะก่อน
ขัวมันหอม มันนี่ซะก่อนจังสิเอา
นะ เฮ็ดไปคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่ง อยู่นำกันกินข้าวนำกัน พี่น้องเขาว่า โอ้ย ก็อิจฉาหมู่เจ้าเด้ว่าซั่น ได้เข้าบ้านสองมื้อนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> มื้ออื่น มื้ออื่นวันที่ 1 นี่เนาะแม่เนาะ แม่นบ่เหรอ เออ แม่นล่ะ มื้ออื่นวันที่ 1 มื้อนี้วันที่ 30
30 บ่ติเนี่ย
<laughs> เมื่อวานเข้าบ้าน 29 นั่นเด้ แม่น แม่น แม่น
มื้อนี้ 30 เพราะว่ามีมินิ
เออ บ่แม่น เออ มินิของ
มินิ เออ มินิของอัน มินิ
ของนางเอก
นางเอกแอนกับพระเอกวัด
โอ้
อยู่อัน บุรีรัมย์
สุรินทร์ สุรินทร์
สุรินทร์ติ
แม่น มื้ออื่นจะแม่นของ
แม่น
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ของสาวน้อย
เอามินิสาวน้อยอยู่ยังเกาะต้นตาล ตลาดต้นตาล เพิ่นว่าตลาดต้นตาล มันแม่นแนวใดตลาดต้นตาล แม่นตลาดบ่ หรือแม่นร้านอาหาร หรือแม่นร้านอาหารชื่อว่าต้นตาลบ่ อยู่ในขอนแก่นเฮานะครับ พี่น้องแฟนคลับเฮาทางขอนแก่น มื้ออื่นพ้อกันกับมินิของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องนะครับ พ้อกันอยู่หั่นนะครับ แม่ยายพ่อได้ไปนำหมู่บ่นี่
ไปตัว
โอ้ แม่ยายพ่อก็ได้ไปว่าซั่นพี่น้อง โอ้ ติดหนึ่งในพันอยู่พี่น้อง <laughs> อุปา ติดหนึ่งในพันว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เอาซั่นนะ
ต้นสัตว์
โอ้ เออ เออ เอาไปพ้อกันอยู่หั่นนะครับพี่น้อง มื้ออื่นเฮาไปพ้อกันอยู่ตลาดต้นตาลนะครับ กับมินิสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้นะครับ จ้า พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกินข้าวนำกันซะก่อน แล้วค่อยให้มันสุกซะก่อน ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับพี่น้อง เอาบักอึลงแล้วบาดนี้พี่น้อง
<laughs> คั่วนั่นน่ะมันดันแหมๆ สุกๆ แล้วจั่งเอาอึ มันเป็นอึอ่อน
เป็นบักอึ
อ่อน อึอ่อนใส่คราวเดียวมันก็เปื่อยแล้ว มันก็สุกแล้ว กินจั่งสิเอาน้ำใส่พี่น้อง
โอ้ กินทั้งในได้เลยนี่
แม่น เอาทั้งในเลย
โอ้ แต่พ่อแม่พ่อเราว่าเราบ่เน้นบักอึ เราเน้นกบว่าซั่น
เน้นกบ บักอึมัน แต่นี่บักอึก็หน่วยเดียวนี่ บ่แม่นน้อยๆ เนาะ ใส่ลงไป มีผักหอมอีกอยู่ มีผักหอม ผักอีตู่อีกอยู่
ผักอีตู่ โอ้ย มันก็หอมห่วยๆ แล้วเว้ยเนาะ
มีผักกะแยงใส่สิคัก
โอ้ย คักปานนี้ ผักกะแยงบ่ได้ไปเก็บพู้นอยู่หน้าอันแม่ยายย้อนเพิ่น
เทิงพุ้นน่ะ
หน้าทวงเทิง
บ่ใส่นี่ล่ะ พุ้นน่ะ แต่นี่ก็สิว่ามันหน่อยติพ่อ ส่วนสิไปเอาหน่วยนั่น กินเบิดบ้านพุ้น
มีการมากินเบิดบ้าน
กินเบิดบ้านแล้วหน่วยนั่น แต่ขนาดหน่วยนี้น้อยๆ เด้นี่
ฮะ ว่าไปให้มันสุก ได้สู่พี่น้องเขากิน
กินนำกันเด้อ
พ่อใหญ่ก็มาฮอดแล้ว
เอาของเขามาแล้ว
ของเขามาส่ง กินข้าวพอดีนะครับพี่น้อง กินข้าวเลยทำงานต่อ ล่ะ สุกพอดีเลยบาดนี้
สุกพอดี
จิ้มมึงดูบาดนี้
จิ้มเด้อ
แต่ว่า เอาคือหลับตา
มันแซ่บ
แซ่บแล้วจะหลับตา
มันแซ่บ เอา เห็นบ่โฆษณาให้เจ้าย้ำ
เออ อุปา เลยรุ่นขนาดเลย เลยรุ่นขนาด
แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง หอม มันหอมบักอึ
หอมบักอึ หอม โอ้โธ่
หลายๆ อย่างแหละ
โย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  อ่ะ
ผักอีตู่ ผักอันหอม แล้วก็เอาดอกฟางบักอึมาใส่
โอ้
ในจักหน่อยมัน
ได้สีสัน ได้สีสัน โอเค อ่ะ ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเพาตะลุวันพาเพลิน อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์นะครับพี่น้อง บึ้ย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์นะครับ เอ้า คลิปนี้ซ้ำนี่ คลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่ ว่าไอ้เฮ็ดหยัง ขออนุญาตพี่น้องเฮากินข้าว
กินข้าว
เอิ้นพี่น้องเฮามากินข้าวนำกัน
ค่ะ กินข้าวนำกันเลย มาสีข้าวนำกัน
ครับ พี่น้อง สุดท้ายปลายมื้อครับ มื้อนี้ สุดท้ายปลายมื้อ พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โชคหมานร่ำๆ รวยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ